ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราค่ะในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุทุกคน นั่นคือสุขภาพหัวใจ และผลกระทบจากพฤติกรรมบางอย่างที่อาจทำให้หัวใจของเราอ่อนแอลง โดยที่เราไม่รู้ตัวหลายคนคิดว่าแอลกอฮอล์เป็นแค่เครื่องดื่ม ที่ช่วยให้เราผ่อนคลายหลังจากวันที่ยาวนาน หรือเป็นเพื่อนในยามเย็นที่เงียบสงบแต่จริง ๆ แล้วเมื่อเราอายุมากขึ้นสิ่งเหล่านี้อาจส่งผลเสียต่อหัวใจของเราอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ร่างกายที่มีอายุมากขึ้นจะเผาผลาญแอลกอฮอล์ได้ช้าลง ส่งผลต่อการทำงานของหัวใจ และหลอดเลือดรวมถึงการเพิ่มความดันโลหิต การเต้นของหัวใจผิดปกติหรือแม้แต่การอักเสบ ในหลอดเลือดที่เกิดจากการดื่ม ในปริมาณที่น้อยแต่ต่อเนื่องทุกวันนี้เรามักพบผู้สูงอายุหลายคนที่คิดว่าการดื่มเพียงเล็กน้อย ไม่ได้ส่งผลอะไร แต่ในความเป็นจริงมันอาจสร้างปัญหาต่อสุขภาพหัวใจได้อย่างเงียบ ฮ่าฮ่า และสิ่งที่เรามักไม่รู้คือความเครียดและอารมณ์ที่เราเก็บไว้ภายในก็ส่งผลต่อสุขภาพหัวใจ เช่นกันวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการดูแลหัวใจของเราให้แข็งแรงขึ้น รวมถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่อาจทำร้ายหัวใจ โดยไม่รู้ตัวคุณจะได้เรียนรู้ว่าควรทำอย่างไร เพื่อให้หัวใจของคุณยังคงแข็งแรงในทุกช่วงวัยค่ะ ในคู่มือนี้ข้าพเจ้าขอร้องให้ผู้สูงอายุหยุดพฤติกรรมนี้เถิด และไม่เพียงแค่นั้นข้าพเจ้าจะเผย 5 กิจวัตรที่อาจทำลายหัวใจของท่านอย่างเงียบๆทันทีที่ท่านรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ควรหยุดและทำอะไรแทน มันสามารถแก้ไขได้ทั้งหมดข่าวดีคือทุกข้อสามารถแก้ไขได้เพียงแค่ท่านรู้ว่าควรหยุดอะไร และทำอะไรแทนมาเริ่มกันเลยก่อนที่เราจะเริ่มหากท่านยังไม่ได้กดติดตามข้าพเจ้าแนะนำให้กดปุ่มติดตาม และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่จะทำขึ้นสำหรับท่านโดยเฉพาะ หากท่านชอบวิดีโอนี้ให้พิมพ์หมายเลข1ในคอมเมนต์ หากไม่ชอบให้พิมพ์0เพื่อบอกข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าสามารถปรับปรุงเนื้อหายังไงได้บ้าง พฤติกรรมแรกคือการนั่งส่วนใหญ่ของวันหากท่านเป็นผู้สูงอายุที่เกษียณ หรือไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวเหมือนแต่ก่อนโอกาสที่ท่านจะใช้เวลาในการนั่งมากกว่าที่ท่านคิดก็เป็นไปได้เวลาที่ท่านนั่งเงียบๆในเก้าอี้โปรดอ่านหนังสือดู โทรทัศน์หรือเลื่อนโทรศัพท์อาจจะรู้สึกผ่อนคลาย แต่ข้าพเจ้าต้องบอกท่านว่าสิ่งที่แพทย์หลายท่านไม่ค่อยพูดกันคือความนิ่งสามารถเป็นอันตรายได้หัวใจของท่านคือกล้ามเนื้อที่มีชีวิต มันต้องการการเคลื่อนไหว เพื่อให้แข็งแรงเมื่อเรานั่งส่วนใหญ่ของวันการหมุนเวียนเลือดจะช้าลง โดยเฉพาะในขา ซึ่งทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับไขมันและคอเลสเตอรอลที่จะสะสมในหลอดเลือดของท่านอย่างเงียบๆจนกระทั่งวันหนึ่ง ความเสียหายจะเผยออกมาในรูปแบบของอาการหัวใจวายหรือโรคหลอดเลือดสมอง ในฐานะที่เป็นแพทย์โรคหัวใจข้าพเจ้า เคยเห็นมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าผู้ป่วย ที่อายุ 70 หรือ 80 ปีที่ดูเหมือน จะมีสุขภาพดีรู้สึกดีแต่กลับมาโรงพยาบาลหลังจากอาการกลัวอย่างฉับพลันหายใจ ไม่ออกเจ็บหน้าอกเวียนศีรษะจนได้รู้ว่าหลอดเลือดของพวกเขาอุดตันความดันเลือดสูงมาก และหัวใจของพวกเขากำลังดิ้นรนภายใต้การไม่มีการเคลื่อนไหวมาหลายปี ส่วนที่น่าสลดใจที่สุดคือส่วนใหญ่ สามารถป้องกันได้ด้วยการเดินทุกวันข้าพเจ้าไม่ได้พูดถึงการวิ่งหรือยกน้ำหนักข้าพเจ้ากำลังพูดถึงการเดินด้วยจังหวะของตัวเองเพียงแค่ 15-30 นาทีต่อวันรอบบ้านในทางเดินที่บ้านหรือห้างสรรพสินค้าถ้าอากาศไม่ดีการเคลื่อนไหวไม่จำเป็นต้องหรูหราถึงจะช่วยชีวิตได้เพียงแค่ทำอย่างสม่ำเสมอ การเดินช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดลดความเครียดเสริมสร้างหัวใจและแม้กระทั่งช่วยเพิ่มความจำของท่าน มันลดความเสี่ยงของหัวใจวายโรคหลอดเลือดสมองโรคเบาหวานและโรคสมองเสื่อม และที่สำคัญที่สุด มันให้สิ่งที่หัวใจของท่านต้องการ จังหวะการหมุนเวียนและการดูแลท่านอาจคิดว่าฉันแก่เกินไปที่จะเริ่มต้นแต่ข้าพเจ้ารับรองว่ามันไม่เคยสายเกินไปร่างกายของท่านอาจจะกำลังแก่ลงแต่หัวใจของท่านยังสามารถแข็งแรงขึ้นได้ทีละก้าว โปรดอย่ารอจนกระทั่งปวดหน้าอกจะเป็นสัญญาณเตือนของท่านการป้องกันไม่เริ่มต้นที่โรงพยาบาลมันเริ่มต้นที่รองเท้าของท่านทุกเช้า และในขณะที่การนั่งมากเกินไปสามารถทำลายหัวใจของท่านได้อย่างช้าๆสิ่งที่ท่านเพิ่มลงในจานของท่านทุกวันอาจทำให้เกิดความเสียหายพอๆกันโดยเฉพาะถ้ามันมีเกลือลับอยู่ในนั้นมาพูดถึงมันกันเถอะ หากท่านยังคงรับชมและพบว่าข้อมูลเหล่านี้ มีประโยชน์โปรดพิมพ์หมายเลข1ด้านล่างเพื่อบอกข้าพเจ้าว่า ท่านอยู่กับข้าพเจ้าตอนนี้มาพูดถึงข้อที่2กันพฤติกรรมที่2คือการกินอาหารแสลงที่มีเกลือลับในนั้นสำหรับผู้สูงอายุหลายคนอาหารไม่ใช่แค่สารอาหาร มันคือลำดับความสำคัญความทรงจำและความสะดวกสบาย รสชาติที่คุ้นเคยของซุปกระป๋องขนมปังปิ้งกับเนยเค็มหรืออาหารเย็นแช่แข็งที่ท่านพึ่งพามานานสามารถรู้สึกเหมือนอยู่บ้านแต่ความจริงที่ยากคือสิ่งที่ให้ความสะดวกสบายแก่ปากของท่านอาจทำลายหัวใจของท่านได้อย่างเงียบๆเกลืออยู่ทุกที่มากกว่าที่ท่านคิดมันซ่อนตัวอยู่ในอาหารทั่วไปแม้กระทั่งอาหารที่ไม่ได้มีรสเค็มโดยเฉพาะ ขนมปังซอสชีสเนื้อแปลกขนมขบเคี้ยวบรรจุหีบห่อทั้งหมดนี้มีโซเดียมที่สะสมขึ้นอย่างรวดเร็วและเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราจะไวต่อผลกระทบของมันมากขึ้นเมื่อท่านรับประทานเกลือมากเกินออกไปร่างกายของท่านจะเริ่มเก็บน้ำไหลเวียนของน้ำที่เพิ่มขึ้นจะเพิ่มปริมาณเลือดที่ไหลผ่านเส้นเลือดทำให้ความดันในหลอดเลือดสูงขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปความดันที่ต่อเนื่องนี้ทำให้ผนังหลอดเลือดแข็งตัวและหนาขึ้นเป็นกระบวนการเงียบๆที่นำไปสู่ความดันเลือดสูงความเครียดที่ไตและโรคหัวใจนี่คือสิ่งที่น่ากลัวท่านจะไม่รู้สึกถึงความดันเลือดสูงไม่มีอาการเจ็บปวดไม่มีสัญญาณเตือนมันค่อยๆสะสม จนถึงวันที่หัวใจของท่านไม่สามารถทนได้อีกต่อไป พิธีการผ่อนคลายหลังจากวันที่ยาวนานหรือเพื่อนเงียบๆในความเงียบของเย็นวันแต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือหลังจากอายุ 60 ปีแอลกอฮอล์ไม่ได้มีผลต่อร่างกายของคุณเหมือนเดิม และที่น่าเศร้าคือสิ่งที่เคยทำให้รู้สึกสบายอาจตอนนี้กำลังค่อยๆผูกเชือกแน่นรอบหัวใจของคุณ ร่างกายที่มีอายุมากขึ้นจะเผาผลาญแอลกอฮอล์ได้ช้าลงสิ่งที่ตับของคุณเคยทำได้ง่ายๆ ตอนนี้กลับคงอยู่ในร่างกายของคุณนานขึ้น ส่งผลกระทบต่อความดันโลหิต จังหวะการเต้นของหัวใจ และความเสถียรของหลอดเลือดโดยรวมแม้แต่ปริมาณเล็กน้อยที่บริโภคทุกวันก็สามารถกระตุ้นการอักเสบในหลอดเลือดเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจขณะนอนหลับ และทำให้เกิดการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติ โดยเฉพาะภาวะหัวใจห้องบนเต้นผิดจังหวะ ซึ่งเป็นภาวะที่ฉันพบมากเกินไป ในผู้สูงอายุที่คิดว่าการดื่มของพวกเขาอยู่ในระดับที่พอเหมาะแม้จะน้อย ฉันเคยรักษาผู้ป่วยที่ดื่มเพียง2แก้ว ต่อวันเป็นเวลาหลายปีแต่กลับมาพบที่คลินิก ด้วยขาบวมหายใจไม่ออกและรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นสัญญาณชัดเจนว่าหัวใจของพวกเขากำลังทำงานหนักเกินไปและกำลังถูกโจมตีเมื่อเราติดตามการทำลายล้างเราพบว่าแอลกอฮอล์มักจะเป็นต้นตอแม้มันจะไม่มากเกินไปแต่มันกลับเป็นปริมาณที่บริโภคทุกวันอย่างเงียบๆที่สะสม เหมือนหยดน้ำจากก๊อกที่รั่ว และสำหรับผู้ที่กำลังทานยาอยู่แล้ว เช่นยาลดความดันโลหิต ยาลดคอเลสเตอรอล หรือยารักษาเบาหวานแอลกอฮอล์ทำตัวเหมือนโจรในยามค่ำคืนมันรบกวนการทำงานของยาพวกนี้ทำให้ยาไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือทำให้เกิดความไม่แน่นอนที่อันตรายแต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือหลายๆ คนที่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ใช่เพื่อความสนุกแต่เพื่อที่จะนอนหลับคลายความวิตกกังวลหรือเติมเต็มความว่างเปล่าทางอารมณ์ แต่อีกครั้งที่แอลกอฮอล์มอบความสบายใจหลอกลวงมันทำให้การพักผ่อนไม่แท้จริง เพิ่มความดันโลหิต ในตอนกลางคืน และทำให้หัวใจของคุณถูกเครียดมากขึ้นในตอนเช้าเมื่อเทียบกับคืนก่อนหน้านั้น มันมีทางที่ดีกว่าการนอนหลับที่ดีขึ้น การคลายความเครียดที่ดีขึ้นสุขภาพที่ดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องการดื่มการลดหรือแม้กระทั่งการตัดมันออกไปโดยสมบูรณ์ สามารถปรับปรุง พลังงานความชัดเจนทางจิตใจ และที่สำคัญที่สุด เพิ่มปีแห่งชีวิตที่มีสุขภาพดีขึ้นให้กับอนาคตของคุณ แต่ว่าหากอันตรายที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณใส่เข้าไปในร่างกายแต่เป็นสิ่งที่คุณเก็บซ่อนไว้ในนั้นล่ะ มาพูดถึงพฤติกรรมเงียบๆที่กำลังทำลายหัวใจของคุณจากภายในทั้งทางอารมณ์ และร่างกาย Habit 5 คือการเก็บความเครียดความโกรธ หรือความเศร้าไว้ในขวดมันมีความเจ็บปวดเงียบๆที่ไม่ปรากฏบนการสแกนหรือการตรวจเลือด ความเจ็บปวดที่หลายๆ คนในวัยผู้สูงอายุแบกรับเงียบๆมันคือความเครียดจากการสูญเสียคนที่รักความโกรธที่ไม่เคยมีเสียง หรือความเศร้าที่อาศัยอยู่ในมุมเงียบๆของหัวใจ และในขณะที่อารมณ์เหล่านี้อาจไม่มีรอยแผลที่มองเห็นได้แต่พวกมันทิ้งร่องรอยไว้บนหัวใจของคุณหลอดเลือดของคุณและโอกาสในการมีชีวิตยืนยาวของคุณ เราถูกเลี้ยงดูให้เป็นคนแข็งแกร่งให้เก็บสิ่งต่างๆไว้ภายใน โดยเฉพาะคนที่เติบโตในยุคที่การแสดงออกทางอารมณ์ ถือเป็นความอ่อนแอฉันมักได้ยินบ่อยๆ ฉันไม่อยากเป็นภาระใครหรือฉันใช้ชีวิตกับความเครียดนี้มาหลายทศวรรษฉันชินกับมันแต่สิ่งที่จิตใจของคุณเรียนรู้ที่จะทนไหวร่างกายของคุณจะค่อยๆจ่ายราคา เมื่อคุณเก็บความตึงเครียดทางอารมณ์ไว้ในตัวร่างกายของคุณจะอยู่ในสถานะตื่นตัวตลอดเวลาต่อมหมวกไตของคุณปล่อยฮอร์โมนความเครียดเช่นคอร์ติซอลและอะดรีนาลินสารเคมีเหล่านี้จะเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจทำให้หลอดเลือดของคุณหดตัวในระยะยาวจะนำไปสู่ความดันโลหิตสูงการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติและแม้กระทั่งเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะกินอาหารเพื่อสุขภาพแค่ไหนหรือเดินบ่อยแค่ไหนความเครียดทางอารมณ์เรื้อรังสามารถทำให้ทุกอย่างเสียไปได้ฉันเคยเห็นผู้ป่วยที่ทำทุกอย่างถูกต้องพวกเขาทานอาหารที่ดีออกกำลังกายทานยาแต่ลึกๆแล้วพวกเขาพกบาดแผลทางอารมณ์ไว้ในใจความเศร้าความรู้สึกผิดความเหงาหรือความคับข้องใจหัวใจของพวกเขาถูกถ่วงไว้โดยสิ่งที่พวกเขาไม่เคยแสดงออก คุณไม่จำเป็นต้องทำบำบัดเพิ่มการรักษาแม้ว่ามันจะช่วยได้บางครั้งการรักษาเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆเช่นการเขียนความคิดของคุณในสมุดบันทึกการสนทนาจากใจกับเพื่อนหรือแม้กระทั่งการนั่งนิ่งๆและหายใจลึกๆ10 นาทีต่อวันการปลดปล่อยความตึงเครียดไม่จำเป็นต้องใช้ขั้นตอนที่ยิ่งใหญ่ มันแค่ต้องการเจตนาและความสม่ำเสมอและจำไว้ว่ามันไม่ใช่ความอ่อนแอที่จะพูดความจริงของคุณมันคือความแข็งแกร่งการปล่อยสิ่งที่หนักหน่วงไม่ได้หมายความว่าลืมแต่มันหมายถึงการเลือกที่จะปกป้องหัวใจของคุณและให้มันมีพื้นที่ในการรักษาตัวเองแต่แม้ว่าหัวใจของคุณจะสงบทางอารมณ์แล้วแต่ก็ยังมีภัยในยามค่ำคืนที่อาจทำลายหัวใจของคุณเงียบ ฮ่าฮ่า อาจเป็นสิ่งที่คุณอาจไม่รู้ตัวแต่คู่ของคุณอาจได้ยินมันทุกคืนมาพูดถึงสิ่งที่การกรนของคุณอาจกำลังบอกคุณมุมมองสุดท้ายจากหัวใจหากคุณมาถึงจุดนี้ฉันอยากขอบคุณคุณไม่เพียงแต่เพราะการอ่านแต่เพราะความห่วงใยความห่วงใยพอที่จะเรียนรู้คิดทบทวนและอาจสำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลง นั่นต้องการความกล้าโดยเฉพาะหลังจากอายุ 60 เมื่อกิจวัตรรู้สึกคุ้นเคยและการเปลี่ยนแปลงอาจรู้สึกท่วมท้นแต่สิ่งที่ฉันอยากให้คุณจำไว้นี่คือหัวใจของคุณไม่เคยหยุดทำงานเพื่อคุณเลยแม้แต่ช่วงเดียวมันเต้นตั้งแต่วันที่คุณเกิดมันค่อยๆพาคุณผ่านทุกบทในชีวิตของคุณมันไม่เคยขออะไรจากคุณ ไม่มีคำขอบคุณไม่มีการพักผ่อนมันแค่ทำต่อไปตอนนี้มันต้องการคุณไม่ใช่ผ่านท่าทางยิ่งใหญ่ หรือพฤติกรรมที่สมบูรณ์แบบแต่ผ่านการดูแลเล็กๆที่สม่ำเสมอการเดินรอบๆล็อกแก้วน้ำแทนไวน์การเลือกมื้ออาหาร ที่ไม่มีเกลือการพักผ่อนที่แท้จริงการปล่อยโกรธนี่ไม่ใช่แค่เคล็ดลับเพื่อสุขภาพ พวกมันคือการกระทำของความรักสำหรับอวัยวะเดียวที่รักคุณมากที่สุดฉันรักษาผู้ป่วย ในช่วงอายุ 60 70 หรือแม้กระทั่ง 90 ปีที่กลับมาฟื้นฟูสุขภาพด้วยการตัดสินใจง่ายๆมันไม่เคยสายเกินไปชีวิตที่แข็งแรงและยาวนานยังคงอยู่ในการคว้าคุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบคุณแค่ต้องมีเจตนาเริ่มต้นด้วยนิสัยเดียวแค่หนึ่ง ก้าวเล็กๆที่สุดสามารถเริ่มการรักษาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและหากคุณรู้สึกท้อแท้หรือรู้สึกโดดเดี่ยว ในเส้นทางนี้จำไว้นี้ยังมีคนที่ต้องการคุณปัญญาของคุณรอยยิ้มของคุณการมีอยู่ของคุณหัวใจของคุณยังมีช่วงเวลาอีกมากมายที่ยังสามารถให้ได้สร้างความทรงจำอีกมากมายดังนั้นดูแลมันให้เกียรติมันฟังมันเพราะทุกการเต้นยังมีความหมาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้จนจบเข้าหวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่มีประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ในการดูแลสุขภาพหัวใจของตัวเองได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการลดการดื่มแอลกอฮอล์การลดความเครียด หรือการใส่ใจในสุขภาพจิตใจ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนมีผลต่อสุขภาพหัวใจ และการมีชีวิตที่ยืนยาว วันนี้เราพูดถึงการดูแลหัวใจของเราหลายเรื่อง ทั้งในเรื่องของการหลีกเลี่ยง พฤติกรรม ที่อาจทำให้หัวใจอ่อนแอ และการเริ่มต้นปรับเปลี่ยน พฤติกรรมในชีวิตประจำวันเพื่อรักษาสุขภาพหัวใจให้แข็งแรงไปตลอดชีวิต ในตอนนี้เราขอเชิญคุณแบ่งปันสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้และสิ่งหนึ่ง ที่คุณจะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้านล่างนี้ในคอมเมนต์ข้าเราอยากฟังความคิดเห็นและประสบการณ์จากคุณเพื่อสร้างความเข้าใจ และแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดกด ถูกใจ และแชร์ ให้กับคนที่คุณรัก และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะนำเสนอในวิดีโอถัดไปค่ะขอบคุณที่ติดตามฉลาดในวัยชราและหวังว่าเราจะได้พบกันในคลิปถัดไปค่ะ